คุณเชื่อหรือไม่ว่า พลังบางอย่างในตัวคุณที่คุณอาจมองข้ามไปทุกวัน แท้จริงแล้วคือกุญแจสำคัญที่สามารถเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และแม้กระทั่งเงินล้านที่คุณเคยคิดว่าต้องดิ้นรนหามันมา แต่วันนี้คุณอาจไม่ต้องวิ่งไล่ตามมันอีกต่อไป เพราะสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณอาจไม่ใช่การทำมากขึ้น แต่เป็นการรู้จักพลังที่คุณมีอยู่แล้ว สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พลังจักรวาลเปลี่ยนชีวิต พื้นที่เล็กๆแห่งนี้ อาจกลายเป็นพื้นที่ยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล ที่นี่เรานำเสนอความจริงที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง ทั้งจากพลังงานชีวิต และเสียงจากจักรวาล เพื่อให้คุณได้พบกับคำตอบภายในตัวเอง ไม่ใช่แค่เพื่อความสงบ แต่เพื่อเปลี่ยนความคิด ปลุกพลัง และสร้างเส้นทางสู่ชีวิตใหม่ที่คุณคู่ควร ลองหลับตาสักครู่ คุณรู้สึกถึงอะไรบางอย่างในตัวเองไหม ที่ไม่ใช่แค่ร่างกายนี้ ความรู้สึกที่เหมือนมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ พลังที่รอให้คุณ ตื่น ขึ้นมา เพื่อจะได้ใช้มันสร้างชีวิตแบบที่คุณฝันไว้ ผู้คนมากมายวิ่งตามความร่ำรวย แต่กลับไม่เคยหยุดถามตัวเองว่า ทำไมบางคนไม่ต้องดิ้นรน ก็กลับร่ำรวยอย่างเป็นธรรมชาติ ขณะที่บางคนทุ่มสุดแรง แต่กลับเหมือนวิ่งอยู่กับที่ ความลับนั้นไม่ได้ซ่อนอยู่ภายนอก แต่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง มันคือพลังสั่นสะเทือนของความคิด ความรู้สึก และเจตจำนงภายใน ที่คุณเปล่งออกมาในทุกวันทุกลมหายใจ และจักรวาลก็รับรู้สิ่งนั้นทั้งหมด คุณรู้ไหมว่า เงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันคือผลลัพธ์ของการสั่นสะเทือนที่ถูกต้อง ถ้าคุณอยู่ในภาวะ ขาด กลัว ไม่พอใจ พลังที่คุณส่งออกไปก็คือพลังแห่งความขาด และจักรวาลก็จะสะท้อน ความขาดกลับมาให้คุณตลอดเวลา ในทางกลับกัน ถ้าคุณเริ่มสื่อสารกับพลังจักรวาล ด้วยความรู้สึกว่า ฉันมี ฉันพอ ฉันคู่ควร คลื่นพลังเหล่านั้นจะเริ่มแปรสภาพเป็นโอกาส เป็นแรงดึงดูด เป็นความมั่งคั่ง คุณไม่จำเป็นต้องไปหาเงินล้าน เพราะเงินล้านจะหาคุณเอง เมื่อคุณส่งคลื่นพลังที่ตรงกัน แต่ก่อนที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้น คุณต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือพลังที่คุณมีอยู่แล้ว อะไรคือพลังที่ซ่อนอยู่หลังความคิดของคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณปล่อยออกมา โดยที่คุณเองไม่รู้ตัว วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับพลังสามอย่าง ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ และมันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน แม้ว่าคุณจะไม่เคยเรียนรู้จากหนังสือเล่มไหนก็ตาม พร้อมหรือยัง ที่จะกลับมาฟังเสียงภายในตัวคุณเองอีกครั้ง พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนจากขอพร เป็นส่งพลัง พร้อมหรือยังที่จะปลดล็อกโชคชะตา ด้วยพลังที่คุณมีอยู่แล้ว สามพลังลับที่คุณมีอยู่แล้วและสามารถดึงดูดเงินล้านได้ โดยไม่ต้องพึ่งโชค หนึ่ง พลังแห่งความรู้สึกคือคำสั่งลับที่จักรวาลฟังเสมอ คุณอาจคิดว่าความคิดของคุณคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่แท้จริงแล้วมันคือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความคิดนั้น เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูด แต่ตอบสนองต่อความรู้สึกที่คุณส่งออกไป คุณอาจพูดว่า ฉันอยากรวย วันละพันครั้ง แต่ถ้าลึกๆในใจคุณ รู้สึกจน อยู่เสมอจักรวาลจะสะท้อน ความจน นั้นกลับมา เพราะความรู้สึกคือความถี่ของพลังงานที่แท้จริง ความถี่ที่คุณสั่นสะเทือนออกไปจะเชื่อมโยงกับพลังงานแบบเดียวกันในจักรวาล และจะดึงดูดสิ่งนั้นกลับคืนมาอย่างแม่นยำ ดังนั้นถ้าคุณต้องการเงินล้าน คุณต้องฝึกให้จิตใจรู้สึกร่ำรวยตั้งแต่ยังไม่มี ฝึกขอบคุณเหมือนได้รับมาแล้ว ฝึกยิ้มเหมือนได้สัมผัสความอุดมสมบูรณ์แล้วจริงๆ เมื่อคุณทำได้แบบนี้ต่อเนื่องจักรวาลจะเริ่มเปลี่ยนกระแสที่เข้ามาในชีวิตคุณ เพราะคุณไม่ได้อ้อนวอนอีกต่อไปแต่คุณเริ่มสั่นสะเทือนในพลังแห่งผู้มีแล้วจริงๆ สอง พลังแห่งเจตนาคือพลังสร้างรูปธรรมจากโลกพลังงาน เจตนา ไม่ใช่แค่ความตั้งใจธรรมดา แต่มันคือเข็มทิศแห่งชีวิตที่กำหนดว่าพลังงานรอบตัวคุณจะถูกดึงไปทางไหน คนที่มีเจตนาอ่อนชีวิตก็สั่นคลอนเป้าหมายเบลอ แต่คนที่ตั้งเจตนาอย่างชัดเจนทุกเช้าทุกคืน ชีวิตจะเริ่มเคลื่อนไปในทิศทางที่สอดคล้องกับสิ่งที่พวกเขาต้องการอย่างลึกซึ้ง ตัวอย่างเช่น คุณอาจตั้งเจตนาว่า วันนี้ฉันจะเป็นพลังบวกที่สร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองและผู้อื่น หรือวันนี้ฉันพร้อมรับโอกาสที่จักรวาลจะส่งมา คำพูดเหล่านี้เมื่อมาจากจิตที่แน่วแน่ จะทำให้พลังงานรอบตัวจัดระเบียบใหม่ เพื่อเปิดทางให้คุณได้พบสิ่งที่ตรงกับเจตนานั้นจริงๆ สาม พลังแห่งการเชื่อมั่นคือพลังเปิดประตูแห่งปาฏิหาริย์ คุณอาจเคยได้ยินคำว่าศรัทธาย้ายภูเขาได้ แต่ในทางพลังงานศรัทธาคือสิ่งที่ทำให้พลังงานเคลื่อนไหว ถ้าคุณเชื่อว่าฉันไม่คู่ควรมันยากเกินไป พลังจักรวาลจะเหมือนถูกกั้นด้วยกำแพง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาเชื่อว่า มันเป็นไปได้ฉันพร้อมแล้วเงินไหลมาอย่างเป็นธรรมชาติ พลังงานเหล่านั้นจะเริ่มแทรกเข้ามาในชีวิตคุณทุกทาง ความเชื่อ จึงเป็นเหมือนกุญแจที่เปิดหรือปิดกระแสแห่งความมั่งคั่ง และที่น่าทึ่งคือ คุณมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่คุณจะเชื่อได้ในทุกวินาที ทั้งสามพลังนี้ไม่ได้อยู่ข้างนอกไม่ต้องเสียเงินซื้อ มันอยู่ในตัวคุณตั้งแต่แรก แต่คุณอาจไม่เคยใช้มันอย่างรู้ตัว วันนี้คุณแค่ต้องเปิดมันขึ้นมา และหากคุณเปิดถูกจังหวะชีวิตคุณจะเปลี่ยนเร็วกว่าเวลาที่คุณใช้ดิ้นรนมาทั้งชีวิตรวมกัน แล้วเราจะเปิดใช้สามพลังนี้อย่างไรในชีวิตประจำวัน บางคนเข้าใจหลักการแล้วแต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหน คำตอบคือคุณต้องแปลงพลังที่มีในใจให้กลายเป็นการกระทำซ้ำๆจนกลายเป็นสนามพลังถาวร ต่อไปนี้คือแนวทางการฝึกใช้ได้ทุกวันโดยไม่ต้องพึ่งของวิเศษใดๆเลย ตื่นเช้าก่อนแตะโทรศัพท์ให้ถามจิตใจว่าวันนี้ฉันจะสั่นสะเทือนพลังอะไรออกไป ก่อนที่คุณจะอ่านข้อความจากโลกภายนอก ให้คุณสร้างพลังภายในขึ้นมาก่อนด้วยคำถามง่ายๆ วันนี้ฉันเลือกเป็นคนแบบไหน ฉันอยากให้พลังงานแบบใดไหลกลับมาหาฉัน และบอกตัวเองดังๆ ว่า วันนี้ฉันขอเป็นแม่เหล็กแห่งความมั่งคั่ง ฉันเปิดใจรับเงินทองโอกาสและสิ่งดีๆอย่างเต็มที่ คำพูดเหล่านี้เมื่อพูดด้วยพลังใจจริงๆไม่ใช่แค่ลมปาก มันจะปลุกการสั่นสะเทือนใหม่ในตัวคุณ เปลี่ยนคลื่นพลังที่คุณปล่อยออกไปในวันนั้นโดยสิ้นเชิง ใช้พลังแห่งความรู้สึกสมบูรณ์ให้บ่อยกว่าความรู้สึกขาด ในแต่ละวันเราทุกคนต่างเผชิญกับสิ่งกระตุ้นจากภายนอก เช่นบิลที่ยังไม่ได้จ่าย คำพูดของคนอื่น ความเครียดเรื่องเงิน สิ่งเหล่านี้มีพลัง แต่พลังที่แท้จริงอยู่ที่เราจะตอบสนองอย่างไร ฝึกเปลี่ยนจากความรู้สึกขาดเป็นความรู้สึกพอ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะคิดว่าฉันมีเงินไม่พอ ให้เปลี่ยนว่าฉันมีพอที่จะเริ่มต้นวันนี้ จากทำไมไม่มีใครช่วยฉันเลย เป็นขอบคุณตัวเองที่ยังยืนอยู่ได้ เมื่อคุณฝึกเปลี่ยนแปลงความรู้สึกแบบนี้ให้เป็นนิสัย คลื่นพลังในตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยน และจักรวาลจะเริ่มเปลี่ยนสิ่งที่ดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณเช่นกัน ตั้งเจตนาเล็กๆทุกวันแล้วให้การกระทำยืนยันคำพูดนั้น อย่ารอให้มีโอกาสใหญ่หรือเงินล้านมาถึงก่อนแล้วค่อยรู้สึกดี จงเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น ทำอะไรดีๆให้คนอื่นโดยไม่หวังผล ให้ทานแม้เพียงเล็กน้อยด้วยใจยินดี จัดบ้านจัดกระเป๋าตังค์ให้สะอาดเหมือนคนที่มีเงินมากอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณพลังงาน ที่บอกจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้ว คุณไม่ได้รอเงินล้านเพื่อเปลี่ยนตัวเอง แต่คุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เงินล้านเดินเข้ามาหาคุณ แบบฝึกพลังสามนาทีที่เปลี่ยนสนามพลังทั้งวัน ก่อนนอนหรือหลังตื่นเช้าให้คุณลองทำสิ่งนี้ หนึ่ง หลับตาเงียบๆหนึ่งนาทีและนึกถึงภาพตัวเองที่มั่งคั่ง สอง หายใจเข้า พร้อมคิดว่าฉันพร้อมรับ สาม หายใจออกพร้อมคิดว่าขอบคุณพลังจักรวาล สี่ ยิ้มแม้ไม่มีเหตุผล ห้า กระซิบกับตัวเองเบาๆ ว่า เงินทองโอกาสและโชคลาภกำลังเดินทางมาหาฉันอย่างไม่คาดฝันในวิธีที่ดีที่สุด ทำแบบนี้ทุกวันสาม นาที ไม่ใช่เพื่อหลอกตัวเอง แต่เพื่อเปลี่ยนความถี่พลังงานของคุณให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณเปลี่ยนความถี่ได้ โลกภายนอกก็ต้องเปลี่ยนตาม พลังจักรวาลตอบสนอง ความจริงภายใน ไม่ใช่แค่คำพูดภายนอก เงินล้านไม่เคยอยู่ไกล มันแค่รอให้คุณรู้ตัวว่าคุณมีพลังที่จะดึงดูดมันอยู่แล้ว ไม่ใช่พลังจากโชค ไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่สิ่งลึกลับ แต่คือพลังแท้ที่เกิดจากเจตนาความรู้สึกและความเชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนอาจไม่ใช่ชีวิตภายนอกก่อน แต่คือจิตภายในที่ต้องเริ่ม สั่นสะเทือนในแบบใหม่ แบบที่ไม่ได้ขอแต่พร้อมรับ ไม่ได้วิ่งตามแต่รู้ว่าตัวเองคู่ควร ไม่ได้รู้สึกขาดแต่เปี่ยมไปด้วยพลังที่ดึงดูดได้ทุกสิ่ง คุณคือแม่เหล็กพลังงาน และสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิต คือผลสะท้อนของพลังที่คุณปล่อยออกไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณรู้จัก ใช้ความรู้สึกให้ตรงกับสิ่งที่ต้องการ ตั้งเจตนาให้ชัด เชื่อในความเป็นไปได้ด้วยใจจริง ชีวิตคุณจะเริ่มขยับอย่างเงียบงามแต่ทรงพลัง และสุดท้ายเงินล้านจะไม่ใช่แค่ความหวัง แต่มันจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะคุณเปลี่ยนตัวเองจนกลายเป็นคนที่จักรวาลต้องมอบสิ่งนั้นให้ ขอให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้ ได้ตื่นขึ้นมาเห็นพลังที่แท้จริงในตัวเอง ขอให้คุณ ปลดปล่อยความกลัว ความขาด และความสงสัยทั้งหมด แล้วแทนที่ด้วย แสงในใจที่พร้อมจะดึงดูดทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ขอให้ชีวิตคุณ เต็มไปด้วยความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์และพลังดีที่ล้นหลาม ขอให้เงินทอง โอกาส ความสุขและโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ อย่างง่ายดาย ไม่คาดฝัน และเต็มเปี่ยมด้วยบุญแท้ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีพลัง อย่าลืมกดติดตามช่อง พลังจักรวาลเปลี่ยนชีวิต เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพลังชีวิตและเปลี่ยนอนาคตของคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ เพราะพลังที่คุณมีอยู่แล้วยังยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยรู้ สาธุครับ